เพลงไทยนี้มีทำนองการร้องรับ สอดสลับระดับเสียงสำเนียงหวาน ล้วนสุภาพราบรื่นชวนชื่นบาน ฟังซาบซ่านวิญญาเย็นอารมณ์ ซึ่งแถลงแจ้งนิสัยให้ประจักษ์ เอกลักษณ์ชาวไทยได้เหมาะสม ว่าอ่อนหวานละเมียดละไมในสังคม ทั่วโลกชมไทยประเทืองเมืองยิ้มเอ่ย
สวัสดีท่านผู้ฟัง บัดนี้จะได้เริ่มรายการเสภาเรื่องราชาธิราชต่อไป เรื่องราชาธิราชที่ได้ดำเนินเรื่องมาแล้วมาถึงตอนที่ เมื่อ พญาน้อย ได้เสด็จเข้าที่บรรทม ในค่ายหลวงที่มาอยู่หน้าเมืองพระโค ได้ทรงพระสุบินไปว่ามีพระจันทร์ดวงหนึ่ง มีแสง รุบรู่ค่อยๆจะ ลับลงไปทุกทีแล้วก็ตกลงมา ถึงพื้นแผ่นดิน แล้วก็มีดวงจันทร์อีกดวงหนึ่ง ขึ้นมาแทนมีแสงแรงกล้า และในขณะเดียวกันนั้นมีดาวสองดวง ซึ่ง ค่อยๆ หนีห่างออกไปทางทิศอุดรเมื่อตื่นพระบรรทมมาแล้วก็ได้เสด็จออกมา ตรัสเล่าให้มังกันจีฟังเพื่อให้มังกันจีได้ทำนาย มังกันจีก็ทูลว่า ในคืนวันนี้ พระราชบิดาจะสวรรคต แต่ว่าผู้ที่จะได้ รับราชสมบัติแทนนั้นคือตัวพระยาน้อยนั่นเอง และดาวสองดวงนั้นก็คือสมิงมราหูกับพระมหาเทวี จะต้องแพ้พ่ายและหนีไปทางทิศอุดรด้วย พญาน้อยได้ฟังดังนั้น ดีพระทัยด้วยแต่ว่า พอคิดถึงว่าพระราชบิดาจะต้องสวรรคต ก็ ทรงโศกาดูลเพราะว่ามิได้อยู่ถวายการปฏิบัติ ตามเยี่ยง ราชบุตรที่ดีก็ทรงโศกาดูล เรื่องก็มายุติลงเพียงนี้ขอเชิญฟังตอนต่อไปณบัดนี้
บัดนั้น มังกันจีประมูลทูล สนอง พระองค์ยา โศกเศร้า เฝ้าตรมตรอง ความตายของมนุษย์ ปุถุชน คือชาติชราพยาธิ มรณะคติ มี เป็นต้น การดับสูญ มีทั่ว ทุกตัวคน ใครจะพ้น มัจจุราช คลาดความ ตาย ถึงเทวิน อินพรหม ยมการ มีสังขาร เปี่ยมปูนยังสูญ หาย ธรรมดา เกิดมาเป็นร่างกาย ยอมทำลายรูปขันธ์ตาม กันไป
เมื่อ อาย เมื่อนั้น พระยา น้อยพระยาน้อยฟังแจ้ง พระยาน้อยฟังแจ้งแถลงไข เอ่ ซึ่งท่านรำพันปลอบ เราขอบใจ เราร้องไห้เราร้องไห้น้อยจิต เราร้องไห้น้อยจิต คิดเสียดายเอ่ย ด้วยมิได้ รักษา พระยาบาล เฝ้าอยู่ งานเฝ้าอยู่ งานปรุงรส เฝ้าอยู่งานปรุงรส โอสถถวายเอ่ย ไม่เห็น พระทัยท่าน เมื่อวันวาย จึงฟูมไฟ จึงฟูมไฟ ชนละนา จึงฟูมไฟชนละนา โศกาลัยเอ่ย ด้วยเราแค้นเครื่องขัด สองศัตรู เจ้าป่าเจ้าป่า กับรา หู เจ้าป่ากับราหู จึงร้องไห้เอ่ย พระตรัสเสร็จ เสด็จเลื่อน เคลื่อนคลาคลาย เข้าสู่ในเข้าสู่ใน ห้องหับ เข้าสู่ในห้องหับ ในพระพระเอ่ย
เมื่อนั้น เจ้าช้างเผือกโรคหนัก สุดเนื้อรักษา พร้อมด้วยพระญาติมาตยา กับมหาเทวี เจ้าพี่ นาง และสนมโปรดปรานอยู่งานพัด ให้กลุ่มกลัดหรือไทยมิได้ ห่าง มองมัวเจ็บทั่ว สารพัง พระเนตรค้างแน่ไป ไม่เจน ระจา
บาทเอ่ยเอ่ยบาทนั้น พร้อมคนที่ทัก เอ่ยอยู่รักษา บางคนตกตะลึง เอ่ยนั่งครึ่งตา บางก็ว่า พระองค์ เอ่ยยังคงชน พระยามองแก่หอยพระโอสถ ใส่หินบท ละลาย กระสายฝน ที่ลาวพวกผู้หญิง ขึ้นวิ่งวนเพลอตนไม่รู้ว่า เรื่องอะไร บางเอาพิมเสนดีเอ่ยขยี้ยิก เข้ารอพระนาสิก กระดิกไว้ รู้ว่า ทรงทาน เอ่ยไม่บรรลัยต่างดีใจ มอบมองเอ่ยมือสองเทียน
เมื่อนั้น จอมกษัตริย์ กระดิก พริก พระเศียร ไม่สาง พระโรคาทรงอาเจียน โหคาเขียนพระเนตรกลับ ขยับ ลง ตรัสเรียกพระพี่นางแล้วครางร้อง ชีวิตน้อง หุยหุย จะพุย พง ฉันขอ อำลาพี่ศูนย์ชีวง จะขอปรงธุระใหญ่ ให้พี่ นาง แม้นเห็นผู้ใดถือใจซื่อสัตย์ พี่จงมอบสมบัติ อย่าขัด ขวาง ถ้าแม้นพี่เห็นใคร จะไว้วาง พระพี่นางจงครอง น้อง ประทาน ซึ่งอายพญาน้อย อย่าปล่อยให้ ด้วยน้ำใจหยาบช้า ดุกล้า หาญ จะทำให้ ราษฎร ร้อนรำคาญ ด้วยสันดานเติบใหญ่ อย่าให้ มัน พี่จงเลี้ยงมันไว้ ให้ไกลชิด แต่อย่าคิดเข็นฆ่า ให้ อาสัน ด้วยเกิดเป็น ลูกเต่า พงเผ่าพันธุ์ แม้นฆ่ามันไม่สิ้น คน นินทา
เมื่อนั้น พระมหา เทวี เอ่ยมียศ ธา ได้สดับ รับสั่ง หลั่งน้ำตา ส่องพระ ลายล้น จะทนทาน รับคำว่าพระองค์ ปรงพระทัยข้ามิได้ จองผูก เวรลูกหลาน จงตัดห่วง หน่วงพระทัย ให้สำราญคิดการกุศล ผลทั้งปวง
เมื่อ ย เอ่ย เมื่อนั้น องค์พระเจ้า เอ่ยแผ่นดิน องค์พระเจ้า แผ่นดิน สิ้นห่วงห่วงเอ่ย เอ่ยลมประทะ สะ วาน เอ่ยหรือดานดวง ก็เลยลวง เอ่ย สวรรค์ก็เลยลวง สวรรค์ คันลาย
บัดนั้น พร้อมพระญาติมัวมองต่างร้องไห้ พระเทวี กำสดสู้อดใจ ห้ามคนอื่นมิให้ โศกโศกี กลัวความจะแส่ออกนอกวัง หรือโด่งดังเฟื่องฟุ้งทั้งกรุง ศรี ด้วยว่าพระยาน้อยนั้นคอยที่ จะเข้าตีไม้มุง เอากรุง ไกล จำจะให้สมิงพระราหู ยกพลจูไปตีนิ่ง มิได้ ตรัสพรางย่างบาทหน่วยนาดไป ออกพระโรงวินิจฉัยพร้อมเส นา
ท่านผู้ฟัง เวลาของเรื่องราชาธิราชหมดลงแล้วจำเป็นต้องขอยุติไว้แต่เพียงนี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดี